คือในความเห็นของมูลนิธิเนี่ยเราคิดว่าเด็กนะคะอยู่ในโรงเรียนนะคะ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะคะแต่ละวันเนี่ยก็คือ 7-8 ชั่วโมงนะคะแล้วก็สถานศึกษาเนี่ยเป็นสถานที่ที่จะสามารถให้ความรู้นะคะบ่มเพาะให้เด็กเนี่ยสามารถใช้อินเทอร์เน็ต ใช้สื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยเพราะจริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะทำอย่างไรที่จะให้สถานศึกษาเปิดโอกาสให้เด็กที่อยู่ในความดูแลเนี่ยได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ได้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่ตกเป็น เหยื่อของการถูกล่อลวงการถูกแสวงหาประโยชน์นะคะหรือตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพที่แอบแฝงเข้ามานะคะเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้ภัยมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่มาพร้อมกับการออนไลน์ของเด็กแม้แต่ผู้ใหญ่เองเราก็ยังตกเป็น เหยื่อนะคะนับภาษาอะไรเด็กนะคะที่จะปลอดภัยตรงนั้นนะคะ คือมันนับวันจะรุนแรงขึ้นนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมองว่าเด็กเฉพาะเด็กผู้หญิงที่มีความเสี่ยงแต่ตอนนี้ทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายนะคะทั้งเด็กทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นรวมถึงเด็กLGBT อะไรด้วยเนาะก็มีความเสี่ยงเท่ากันนะคะ ดูเหมือนว่าเด็กผู้ชายจะมีความเสี่ยงมากกว่าเด็กผู้หญิงด้วยซ้ำเพราะเด็กผู้ชายชอบเล่นเกมแล้วเขาก็จะคิดว่าเขาไม่มีอะไรเสียหายเด็กบางครั้งเด็กผู้ชายนะคะถูกคนติดต่อเข้ามาแล้วก็ท้าทายนะคะท้าทายลักษณะว่าให้ถอดเสื้อผ้าให้สำเร็จความใคร่ต่อหน้ากล้องนะ โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาคุยด้วยเนี่ยเป็นใครนะคะจริงๆแล้วมันก็มีการปลอมตัวเข้ามาเป็นเด็กวัยรุ่นเหมือนรุ่นราวคราวเดียวกันเข้ามาคุยเข้ามาชักชวนให้เด็กผู้ชายส่งภาพโป๊เปลือยขึ้นไป แต่ทันทีที่เขาส่งภาพโป๊เปลือยของตัวเองนะคะขึ้นไปปรากฏว่าคนที่เอาไปเนี่ยไม่ได้เอาไปเฉยๆเอาไปเผยแพร่แล้วบางทีก็คือกลับเข้ามาข่มขู่แบล็กเมย์ว่า ถ้าไม่ส่งเงินมาให้ถ้าไม่ออกมาเจอถ้าอย่างเงี้ยก็จะส่งภาพตรงเนี้ยก็จะลงไปในสื่อสังคมออนไลน์นะคะของเพื่อนหรือบางทีก็คือพ่อแม่จะได้ทราบด้วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมีเด็กจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็บางคนถึงขั้นคิดมากนะคะ บางคนฆ่าตัวตายก็มีนะคะที่เป็นข่าวอยู่นะคะอันนี้เฉพาะเรื่องภัยทางเพศแล้วมันยังมีเรื่องของการล่อลวงอย่างอื่นอีกนะคะเรื่องของการ ทำร้ายกันการบูลลี่กันนะคะการกลั่นแกล้งรังแกกันความรุนแรงนะคะการสอนในสิ่งที่ผิดๆอะไรตรงนี้มันมีเยอะมากในออนไลน์ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถบอกว่า พ่อแม่มีหน้าที่ต้องสั่งสอนลูกอย่างเดียวไม่พอนะแล้วเด็กบางครั้งเขาก็รู้ไม่เท่าทันนะคะก็มองว่าสถานศึกษาก็น่าจะมีส่วนในเรื่องของการให้ความรู้กับเด็กตรงนี้แต่ตรงเนี้ยมองว่าทำอย่างไรคุณครูจะสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไป integrate เอาไป ส่งเสริมเอาไปใช้ในหลายๆวิชาเราก็เลยมีการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาแล้วก็มองว่าอยากจะให้คุณครูเนี่ยเอาไปถ่ายทอดรุนแรงที่สุดก็จะประมาณว่า ก็คือเรื่องทางเพศเนี่ยที่มองว่ามันรุนแรงก็คือเหมือนกับว่า
ค่ะ
ล่อลวงนะคะอาจจะเป็นลักษณะว่าติดต่อเข้ามาบอกว่าอยากเป็นนางแบบไหมอยากได้เงินไหม
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ให้ส่งรูปไปให้ส่งรูปไปเสร็จแล้ว เมื่อส่งรูปไปรูปธรรมดาไม่พอก็บอกว่าให้ถอดโน่นนิดถอดนี่หน่อยแล้วสุดท้ายก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อได้รูปไปแล้วก็ข่มขู่แบล็กเมล์แล้วก็เอาไปเผยแพร่
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็มันมีทั้งที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะรูปภาพเฉยๆมันมีการนัดออกไปเจอหรือมีการกระทำชำเราเด็กจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาภาพการละเมิดทางเพศเด็กนะคะคือมันไม่ใช่ภาพโป๊เปลือยเด็กแต่มันเป็นภาพการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กเป็นภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ย มันมีกลุ่มคนที่เรียกว่า pedophile นี่ก็คือคนที่ชื่นชอบการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กเขาจะต้องการซื้อหาหรือว่าต้องการภาพเหล่านี้ไปเก็บไว้นะคะหรือมีการเอาไปแลกเปลี่ยนกันเอาไปขายเอาไปแสวงหาประโยชน์นะคะซึ่งตรงนี้ทำกำไรให้กับเขาในปีหนึ่งเนี่ยเยอะมากแล้วเด็กส่วนใหญ่เมื่อภาพมันหลุดออกไปวิดีโอมันหลุดออกไปแล้วเขาก็จะเครียดนะคะเด็กบางคนก็คิดสั้นฆ่าตัวตายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ต้องบอกว่าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่มีพรมแดนใช่ไหมฮะมันไม่เหมือนว่าเนี่ยแค่จังหวัดเชียงรายก็เผยแพร่แค่เชียงรายนะไม่ใช่มันข้ามพรมแดนไปทั่วโลกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วที่เป็นคดีที่เคยเจออย่างล่าสุดเนี่ยก็คือว่า มันมีการล่อลวงชาว เพื่อนบ้านเราเนาะรวมทั้งคนไทยด้วยเข้ามาไลฟ์สด ไลฟ์สดการมีเพศสัมพันธ์ กันเพื่อถ่ายทอดไปยัง เครือข่ายสังคมของไอเว็บอะไรของ แอปพลิเคชันของจีนนะคะแล้วก็ให้คนเข้ามาดูให้คนเข้ามาดูคนเข้ามาดูแล้วก็จ่ายตังค์ซึ่งในนั้นน่ะใน40คน50คนตรงนั้นน่ะมีเด็กอายุต่ำกว่า18ปีด้วยนะคะซึ่งมันเขามองว่ามันไม่เสียหายบางทีเขาก็บอกว่ามันเป็นวิธีการที่ง่ายบางคนก็คิดว่าไม่รู้ว่าไปทำอะไร
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ถูกหลอกมา
ค่ะ
แล้วแต่ละวันเขาก็ต้อง มีเพศสัมพันธ์มีกิจกรรมทางเพศแล้วก็มีการไลฟ์สดไปอีกเยอะมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันแล้วเราต้องบอกว่าการไลฟ์สดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเอาผิดยากกฎหมายมันยังเอื้อมไม่ถึงเพราะว่ามันบางครั้งมันก็ไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเราไม่สามารถจะอยู่กับเด็กได้ตลอดเวลา แต่ทำอย่างไรเราจะ คุณครูผู้ปกครองนะคะ จะสามารถสอนให้เด็กคิดวิเคราะห์นะ รู้เนาะว่าอะไร ถูกอะไรไม่ถูกสามารถคิดวิเคราะห์ได้ว่าใช้เป็นนะคะว่าถ้าคนโทรมาแบบนี้มิจฉาชีพแน่นอนถ้าคนมาชักชวนแบบนี้ เราจะต้องไม่หลงเชื่ออะไรแบบนี้ค่ะสามารถให้เขาคิดวิเคราะห์แล้วก็ป้องกันตัวเองได้อันดับแรกป้องกันตัวเองอันดับสองก็คือสามารถป้องกันเพื่อนคนอื่นคนในสังคมได้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต3นะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการเขต และก็ท่านรองผู้อำนวยการเขตนะครับ หน้าที่ของเราคือส่งเสริมครับส่งเสริมให้ผู้บริหารคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้คุณครูมีความรู้ความเข้าใจถึงภัยออนไลน์ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการสร้างสื่อ ให้กับทางโรงเรียนนะครับ สนับสนุนการสร้างสื่อให้กับโรงเรียนให้รู้ว่าภัยออนไลน์ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ3ป1ก็คือต้องป้องกันให้ลูกๆนักเรียนของเราปลอดภัย 2 ต้องปลูกฝังในเรื่องของการป้องกันเกี่ยวกับภัยออนไลน์จะต้องทำอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกสิ่งก็คือต้องปราบปรามนะครับ ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับครูบุคลากรตลอดจนผู้ปกครอง เพราะนักเรียนจะอยู่กับโรงเรียนประมาณ 8 ชั่วโมง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งพวกเราต้องช่วยกัน
ในฐานะนะครับเป็นผู้แทนของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับมัธยมศึกษาเชียงรายนะครับ ซึ่ง กลุ่มเป้าหมายที่ เป็นจุดสำคัญคือกลุ่มของมัธยมนะครับมัธยมโดยเฉพาะมัธยมต้นนะครับ ซึ่งทางสำนักงานเขตของเราก็ได้นำนโยบายนะครับ โดยเฉพาะความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของสปทเลยเนี่ยนะครับ มาสู่สถานศึกษานะครับ โดยเป็นคนที่คอยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะครับ ในการที่จะให้ทางสถานศึกษาต่างๆ ได้จัดนะครับ กิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นนะครับภัยออนไลน์นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าเราได้เพิ่มนะครับ มีเครือข่ายเข้ามาช่วยในการพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสื่อนะครับ สื่อต่างๆก็คอยจะที่จะส่งเสริมส่งกันนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่คุณครูนะครับจะได้มีการพัฒนานะครับในเรื่องความรู้นะครับที่
เราขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับด้วยยุทธศาสตร์การจัดการศึกษา ซึ่ง ภัยเรื่องของภัยสื่อโซเชียลออนไลน์ทั้งหลายนี่ก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาของเรานะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ท่านเป็นประธานกสจนะครับ ท่านก็ให้ยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาของเรามาอยู่3ยุทธศาสตร์หลักๆด้วยกันยุทธศาสตร์ที่1ว่าด้วยการจัดการศึกษาเพื่อให้เมืองเชียงรายเป็นเมืองความสุขสะอาดปลอดภัยน่ายนนะครับ ยุทธศาสตร์ที่2ว่าด้วยเรื่องของการให้โอกาสทักษะการมีอาชีพการเงินการทำของเด็ก และก็ยุทธศาสตร์ที่3เรื่องของโอกาสทางการศึกษา จะสังเกตว่าในยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยเรื่องของด้านความปลอดภัยเนี่ยเราได้มีมิติของความปลอดภัยอีกส่วนมิติหนึ่งที่มันสอดคล้องกับเรื่องของสื่อออนไลน์ ก็คือความปลอดภัยด้านของสื่อโซเชียลออนไลน์ทั้งหลายนะครับตรงนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายก็ได้ขับเคลื่อนนะครับลงไป ส่งเสริมสนับสนุนนะครับประสานงานกับทุกระดับทุกประเภทนะครับในการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเอกชน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย หรือว่าทางเขตพื้นที่การศึกษาทางประถมและมัธยมนะครับสิ่งที่เราก็ไปขับเคลื่อนนะครับเราก็ขับเคลื่อนอยู่3มิตินะครับก็คือในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการใช้สื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่ออินเทอร์เน็ตสื่อมัลติมีเดียสื่อความรู้ต่างๆนะครับด้านภัยออนไลน์นะครับมิติที่2นะครับด้านที่2คือเรื่องของการจัดทำหลักสูตรนะครับที่ขับเคลื่อนลงไปสู่สถานศึกษานะครับโดยให้มีหลักสูตรในการขับเคลื่อนของการรู้เท่าทันสื่อต่างๆเกิดขึ้นนะครับส่วนด้านที่4คือเรื่องของการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับให้มีองค์ความรู้ในด้านของสื่อต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนของเราให้ปลอดพ้นจากภัยนะครับด้านออนไลน์ต่างๆครับอันนี้คือเป็นบทบาทหน้าที่ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายครับในนามของกสจ.จังหวัดเชียงรายครับ
ก็สำหรับในส่วนของการดำเนินงานของโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ มีนโยบายนะครับที่เกี่ยวกับสถานศึกษาปลอดภัยนะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวกับสุขภาพสุขภาวะของผู้เรียนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนนะครับก็มีการเข้าร่วมโครงการกับหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ซึ่งเป้าหมายสำคัญสูงสุดก็คือการที่จะส่งเสริม ป้องกันนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ สุขอนามัยของผู้เรียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับของทางโรงเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนธรรมจาริกอุปถัมภ์1ของเรานะครับ ก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับครับในเรื่องของการสอนนะครับ การจัดการเรียนการสอนเรื่องภัยทางเพศออนไลน์นะครับ ให้กับนักเรียนเนี่ยถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เราต้องอาศัยครูนะครับที่มีทักษะนะครับ แล้วก็มีความรู้ทางด้านนี้เป็นการเฉพาะนะครับในการสอน แล้วก็ครูต้องมีทักษะในการเข้าถึงผู้เรียนนะครับ เพื่อ สร้างพื้นที่ปลอดภัยนะครับให้กับผู้เรียนนะครับ เมื่อผู้เรียนเขารู้สึกว่ามีความปลอดภัยนะครับ เขาก็จะมาปรึกษากับครู จากนั้นเนี่ยครูก็จะใช้กระบวนการนะครับจากการฝึกที่ร่วมกับทางมูลนิธิเนี่ยไปแก้ปัญหาแล้วก็ พัฒนานักเรียนให้ตรงจุดนะครับ
ปัจจุบันเราต้องบอกว่าสื่อออนไลน์นี่มีทั้งในเรื่องของ โทษแล้วก็มีทั้งประโยชน์ดังนั้นในสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของสื่อออนไลน์ในเรื่องของเพศเองเนี่ยนะครับดังนั้นเด็กต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับและมีการรับรู้และมีภูมิคุ้มกันในตัวเองดังนั้นการสร้างความตระหนักเองเนี่ยในส่วนของโรงเรียนจันจ้อยเองก็จะสร้างอยู่3ส่วนด้วยกันก็คือ1ตัวของผู้เรียนเองนะครับต้องมีการสร้างความตระหนักและความพร้อมนะครับในตัวของครูต้องมีการพัฒนานะครับในเรื่องของสื่อและองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะสามารถในการจัดการเรียนการสอนในส่วนของผู้บริหารเองนั้นนะครับก็มีส่วนในการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะครับในการจัดการศึกษานะครับในเรื่องของสื่อครับในส่วนของโรงเรียนจันจ้อยเองเนี่ยนะครับเรามองว่าโลกเป็นโลกของยุคแห่งการโลกาภิวัตน์ดังนั้นเราจะไม่ได้จำกัดในส่วนของการใช้มือถือแต่เราต้องการให้เด็กควบคุมด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดเรามองว่าถ้าเด็กรู้จักคุณและรู้จักโทษนะครับของการใช้อินเทอร์เน็ตเองหรือการใช้สื่อจากภัยออนไลน์เองเด็กก็สามารถที่ป้องกันตัวเองได้ดังนั้นภูมิคุ้มกันในตัวเด็กจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนผมเนี่ยซึ่งเป็นโรงเรียนกินนอนประจำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ชนเผ่าม้ง
อืม
ทีนี้ปัญหาของเราที่พบก็คือว่าเด็กของเราเนี่ยมันมาจาก ครอบครัวที่มีปัญหาพ่อแม่หย่าร้างพ่อแม่ติดคุก พ่อแม่ ค้ายาเสพติดอะไรเงี้ยมีปัญหาที่มาอยู่กับเรา
ค่ะเด็กนี่เปราะบางเลยนะเนี่ย
หากเปราะบางมากอยู่กับเราเพราะนั้นเด็กเหล่านี้ไม่มีความรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นเหตุให้ถูกล่อลวงง่ายเพราะนั้นการที่มูลที่จัดโครงการนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับโรงเรียนที่จะเข้าร่วมแล้วก็ให้ครูเข้ามาร่วมเป็นแกนนำในการที่จะนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับเด็กในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งต้องดูแลใกล้ชิดตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงฮะ 24 ชั่วโมงเลยตั้งแต่
ค่ะ
เช้าเลยถึงนอน
ค่ะ
ครับคืออย่างนี้สถานการณ์ของเราโรงเรียนเราไม่อนุญาตให้เด็กเอามือถือมาโรงเรียนเลยเพื่อป้องกัน
ค่ะ โอ้โฮ
เราไม่ให้เด็กเอามาเลยครับเพราะว่าเราทำข้อตกลงกับผู้ปกครองก่อนเบื้องต้น
ค่ะ
หมายความว่า เด็กที่จะมาอยู่โรงเรียนเราเนี่ยผู้ปกครองต้องมอบสิทธิ์ให้ผู้ปกครองให้โรงเรียนเป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมตามกฎหมาย
ค่ะ อืม
เพราะนั้นผู้ปกครองต้องให้เกียรติทางโรงเรียนก็คือว่าปฏิบัติตามนั้น
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าโรงเรียนขอความร่วมมือเรื่องของโทรศัพท์ไม่ให้ใช้เลย
เพราะเป็นโรงเรียนกินนอน
กินนอนแต่ถ้าจะใช้ติดต่อเรามีเวลาให้ผู้ปกครองติดต่อทางโทรศัพท์ของทางโรงเรียนเรา
อ๋อ
สามารถประสานติดต่อกันได้อีกส่วนหนึ่งก็คือติดต่อทางไลน์ของครูประจำชั้นแต่ละชั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เราดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ก็มีปัญหาเล็กน้อยก็มีอยู่
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วย
อ๋อ
ก็มีฮะนิดเล็กน้อยแต่ว่าไม่ถึงขั้นรุนแรงว่ามีอะไรกันไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะๆๆ
พอเราดูแล้วว่ามันจะมีประเด็นปุ๊บเราจะต้องเรียกมาคุย ทำข้อตกลงบันทึกอะไรไว้
ค่ะ
ว่ากล่าวตักเตือนไว้ก่อน
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงขึ้น